ก่อนอื่นอยากให้แสดงความยินดีกับพี่ๆเขาก่อนที่วันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าก็เอาจริงๆแสดงความยินดีกับพี่จิมมี่กับซีมากๆนะครับเพราะว่าเห็นเพิ่งบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกด้วย
อ่า
จริงๆก็แบบการได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบครั้งหนึ่งในชีวิตคือมันแบบเป็น moment ที่ดีมากเนาะ
ใช่
ใช่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับ
ไม่ซึ่งเราอ่ะเห็นเขามาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำงานแรกๆเลย
อ่าจริงเพราะว่าเราเล่นไวเบอร์ซ่าด้วยกันเราเล่น
ใช่แล้ว
เราทำงานด้วยกันตั้งแต่แรกๆเลย
วันนี้ก็ยินดีกับทั้งสองคนมากที่แบบมาอยู่ถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิ
ใช
แล้วก็ดีใจ่ด้วยมากๆเลยครับผม
แต่คู่เธอก็ไม่ธรรมดานะ
เขาบอกว่าพิเศษใส่ไข่อะ
อ่ะ
เออเพราะคู่เธอนี่มาที่ไหนก็คือแฟนคลับโอ้โห
ถล่มนะ
ถล่มนะไม่ธรรมดานะ
ก็ถล่มนะ
นี่
จริงๆนี่ถ้าคานไม่ดีนี่ชั้นสองนี่ถล่มลงมาละ
เออ เอ อ
นี่วันนี้พอพารากอนรู้ว่าอู๋บูมจะมานี่
ยังไง
ต้องตอกเสาเข็มเพิ่มนะ
รอโอ
อ่า
้
ใช่รับน้ำหนักไม่ไหวเพราะว่าคนเยอะจัดเลยวันนี้
อ่าจริง
เออเออ
โอ้ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเลย
เฮ้ยแต่จริงๆจริงๆยกให้ได้นะสำหรับคู่เธอเพราะว่าเราดูในโซเชียลคู่เธอเป็น
ขอบคุณครับครับ
feel แบบห้างแตกเหมือนกัน
อ่า
เป็นน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
โอ้ยน้องใหม่แต่แบบ so hot มากมากเลย
น้องใหม่หน้าเก่าอ่า
น้อง
เออไปดูไปดู
อ่ะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไปทำหน้าใหม่แล้ว
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เลยดิ
เลยเหรอเออเออ
เลยเหรอ
ยังไงบ้างแบบรู้รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเราเนาะแน่ใจแน่นอนว่าแบบแฟนๆเออ
อ่าทำตัวไม่ถูก <laughs> นี่ทำตัว
เอาจริงรู้สึกดีใจนะ
ใช
ดีใจ่มากๆที่แบบว่าอืมคือเอาจริงๆเราก็ ทำงานอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ถึง
ตอนนี้ รู้รู้สึกว่าจะสี่ห้าปีละ
อ่านิเวอร์อันนี้พูดมั่วแล้ว
เอาจริงๆสี่ห้าปีเราเราเพิ่งต่อสัญญาไปแสดงว่าเราหมดห้าปีไปแล้ว
จริงปะ
อ่
อ๋อ
แล้วเนี่ยปีที่หกนี่กำลังจะเริ่ม
า
อ๋
เออ
อ
แก่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่แกะไปด้วยกันแกะไปด้วยกัน
แก่ไปด้วยกันเพราะเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเราจะแก่ไปด้วยกัน
เออไปด้วย อ่าใช่ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผม
เออ
อ่ะรู้สึกยังไงคุณหนู
เออ
รู้สึกว่า
ห้างแตกไงห้างแตกเอออูบูมห้าง
อ่ะห้างแตกคุณรู้สึกไงอ่ะ
เอาจริงตื่นเต้นแล้วก็ทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าอยู่อยู่อยู่ด้วยกันกับพี่บูมมานาน
แตก
ครับผม
แล้วก็แบบยังไม่เคยมี moment นี้
อืม
เออ
พอได้มี moment นี้ก็แบบรู้สึกดีใจด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบ เราจริงๆก็ยังทำตัวไม่ถูกก็ยังถามพี่บูมอยู่เลยว่าเออเราควรวางตัวยังไงดีอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็แบบหัดหัดวางตัวอยู่ครับผมให้มัน
อืม ใช
นี่
แบบ
่
ทำไงเวลาเจอแฟนคลับทำไง
สมมง
สมมติเจอแฟนคลับทำไงเ
อะไรนะครับ เ
อ่
อ
อ
า
อ
อ
เขาเก่งนะเดี๋ยวนี้เขาเก่ง
ปกติจะดื้อครับปกติจะดื้อแล้วก็แบบไม่ค่อยสนใจภาพลักษณ์ตัวเองเท่าไหร่
เออแต่ตอนนี้ก็คือต้องมีการปรับเปลี่ยน
อ่าใช่ครับ
อันนี้สนใจแล้วเหรอ
ก็
เอาไม่ไม่ได้ว่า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 
ตีกันเลยกัน ตีกันอีกแล้วเออแต่
ดีแล้วเอ้ยอย่าทำอย่างนี้อู
แต่จริงๆคู่เธออีกหนึ่งสิ่งที่ฉันรู้สึกว้าวจริงๆคู่เธอร้องเพลงเพราะ
ครับ อุ้ยขอบคุณ
มากๆเออ
อ๋อ
ครับ
ครับขอบคุณครับก็
เป็นไงบ้างอะการร้องเพลงเราจริงจริงจังเลยไหมเพราะทั้งคู่ร้องเพลงเพราะจริง
คือจริงๆเราไม่ใช่คนเลือกเพลงนะเพลงนะหากที่เลือกเรา
จริงครับผมจริงเพราะว่า
ๆนี่
ใช่
จริงๆเราแบบนั่งนั่งคิดตั้งนานแต่ว่าเราคิดไม่ออกอยู่ดีเพลงมันก็มาหาเราเอง
ใช่
อืม
เหมือนมีขาเดิน
บอกว่าช่วยร้องเพลงของฉันได้ไหม
ช่วยร้องเพลงของฉันได้ไหมช่วยร้องเนื้อเพลงของฉันออกอากาศออกสื่อได้ไหม
อ่า อ่า
อืมอืม่
ใช
ตอนนี้หน้าตาทุกคนดูไม่เชื่อ
แสดงว่า เชื่อไหมแต่ฉันไปฟังกับหูแล้วไงฉันเลยบอกว่าเธอ
อ่
อ่า
สองคนร้องเพลงเพราะมาก
จริงคุณนะ
จริงคุณนะ
เออ
ถูกต้อง
นี่แหละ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 
นี่แหละ
แสดงว่าผลตอบรับดีอย่างนี้จะมีเพลงออกมาให้แฟนๆได้
อ้า
อุ้ย เลยเหรอ
ย
เอาจริงก็ อืม
เอาจริงก็ขอพี่ถาอยู่ว่าไม่ใช่
ใช่ครับก็ถ้าพี่ถาดูคลิปนี้นะครับก็อูบูมร้องเพลงได้อีกเยอะๆเลยครับผมเราชอบร้องเพลงกันมากๆเลย
ใช่ครับผม ใช่เอาให้พี่บูมเต้นด้วยก็ได้ครับพี่บูมเต้นเก่งมาก
อ่าใช่ผมเป็น
เออ
main dance อยู่แล้ว
อาจจะมาโชว์ step เป็นตรงนี้เลยก็ได้อ่ะ
อ่าว่าแล้วก็เอ้ยเบาเบาหน่อยเบา
นอกจริงๆเราก็มีซีรีส์ด้วยถูกไหมคะเอ
อ่าใช่ครับตอนนี้
ใช่ครับ
อ
กำลังใช่ครับกำลังกำลังถ่ายสายรหัสเทวดาอยู่ครับ
ใช่แล้วครับผม
เป็นไงบ้าง
แล้วบทเป็นเกล้าอันนี้เป็น
อ่ารับบทเป็นวาลิสครับผม
ชื่อเต็มเป็นวาริชี
อ่าแล้วชื่อเต็มอ่ะ
เกลา
<laughs>
อย่างเรื่องนี้ใครต้องยอมใครอะไรยังไงกันอีกเนี่ย
เรื่องนี้เป็นอ่าคร่าวๆว่าไม่ยอมกัน
เออ เออ
ใช่ครับ
ไม่ยอมกันเพราะว่าแบบด้วยด้วยความที่แบบ วี อาร์ มันยังเป็นเด็กมหาลัยอยู่แต่ว่าอันนี้พี่นิวเขาจะให้มันดูโตขึ้น
คือ
แล้วก็จะเป็น character จะแบบมันมันแรงทั้งคู่อะครับมันแรงทั้งคู่แบบใส่กันทั้งคู่อย่างเงี้ยคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวหลุด spoil ไม่เอา
อ่าจริงเอ้ยแต่ไม่จริงนะที่คุณเล่าอันนี้สามารถแก้ได้เลยปะ
ใช่ไหม อ่ะลองเอาลองแก้ดู
คือตัวละครบูมอ่ะเป็นตัวละครที่แปลกใหม่มากสำหรับบูมเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพูดเยอะนะ
อ๋อ อ่า
เรื่องนี้ได้พูดเยอะแล้วคือถ้าใครตัดซีนมานี่คือเป็นซีนพูดแล้ว
จริงเพราะว่า วี อาร์ นี่นั่งน้ำลายบูดไปหลายซีนเลย
<laughs> เพื่อนแย่งพูด
เนี่ยคนคนแย่งพูดของบูมเลยเขาแย่งพูดหมดเลยแต่เรื่องนี้วาลิสจะได้พูดแล้ว
เออเออ เออเออ
อ่า
แล้วจะโชว์แล้วว่าความเป็นผู้ใหญ่เป็นยังไงอ่า
จริงแต่ว่าไม่มีก้าวอยู่ในซีนนะผม
เขาไม่ได้พูด
ไม่ได้ต้องได้พูดเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะโอเคเวลาเหลือน้อยแล้วถ้างั้นอยากให้พูดถึงแฟนๆหน่อยแฟนๆที่แบบเฮ้ย support เราจนแบบมาวันเนี้ย
อ่าครับผม
ประสบความสำเร็จมากๆเลย
ว้า อยากขอบคุณนะครับอยากขอบคุณทุกคนเลยทั้งแฟนคลับอู๋ด้วยแฟนคลับบูมด้วยหรือว่าแฟนคลับทั้งเราเราทั้งสองคนหรือว่าทุกๆคนนะในเรื่อง
ใช่ นะครับ พวกเราสองคน
วีอาร์ด้วยก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากที่ทำให้เราแบบ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าไงอ่ะมาอยู่จุดนี้ได้ใช่
มาอยู่จุดนี้ได้แล้วก็มาแบบอ่าทำให้แบบก็ที่ขอบคุณเรื่อง วี อาร์ ด้วยนะที่ทำให้ทุกคนเห็นเราจริงๆถ้าไม่ไม่ไม่ได้เล่นซีรีส์เรื่อง วี อาร์ ก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบอยู่จุดนี้ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่แล้วอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผม
ใช่ขอบคุณ
เราสัญญาเลยว่าหลังจากนี้เราตั้งใจทำผลงานทุกผลงานให้ดีที่สุดเลยครับผม
ใช่ครับผมจริงๆก็จริงๆเราตั้งใจมาตลอดอยู่แล้วครับพอแต่ว่าพอมาอยู่จุดนี้รู้สึกว่าต้องมีความตั้งใจมากขึ้นไปอีกครับผมเพราะว่าแบบพอมันดีมาแล้วอะเราเราไม่อยากทำให้
อ่า
ภาพแบบสิ่งที่เราทำมันตกเราอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วย
อ่า
แล้วก็แบบเราจริงๆเราให้เกียรติการและให้เกียรติหน้าที่การงานของเราให้เกียรติสิ่งที่เราทำมากอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้ออกมาให้มันดีที่สุดใช่ครับ
โอ้ยภูมิใจอ่ะฟังแล้วแบบ
ภูมิใจแบบ
อย่าร้องไห้อีกนะ
ยอดมากอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้
ไม่ลองครับอันนี้แค่
อันนี้มีเวลาอันนี้มีเวลาสามกี่นาทีครับเดี๋ยวพี่บูมจะร้องไห้มาสิบนาทีแล้วก็พูดอีกสิบนาทีนะฮะ ทุกคนหลายคน
ไม่ลองครับวันนี้ไม่ลองวันนี้ไม่ลองแล้ววันนี้ไม่ลองแล้วครับ
เออเออเออ
อ๋อโอเค
ใช่แล้ว
โอเค
แต่ถ้าเดี๋ยวอันนี้แค่มาร่วมงานนะแต่ถ้าได้พรีเซนเตอร์นี่ยืนร้องไห้แล้วอยู่บน
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะทุกคนรอติดแฮชแท็กแล้วกันแล้วได้ดูว่าได้ดู
เวทีแล้ว
อ่าถ้าอยากเห็นบูมร้องไห้บนเวทีก็
ก็ขอเป็นพรีเซนเตอร์
โอเค
ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
อินเสิร์ตลูก insert